วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักหญ้าตัวหนึ่งครับ ที่สามารถใช้รักษาโรคผมร่วงได้ครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ใช้กันมานานตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังสามารถเอามารักษาสิวได้อีกครับทำให้หน้าใสปิ๊งไปเลย นอกจากใช้ทาภายนอกแล้วนะ ยังเอามากินได้อีกครับ บอกเลยอร่อยมากๆ มีใครรู้จักบ้างครับว่าหญ้าชนิดนี้ชื่อว่าอะไรเดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวน และคุณแม่จะพาไปรู้จักสมุนไพรชนิดนี้กันครับ เฮ้ยมันเข้าอ่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
อืม
ผักกระสัง จากคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โห คนคอมเมนต์เยอะมาก <laughs> แล้วแม่ก็เพิ่งกินไปครั้งแรก ถูกต้องไหมติดใจไหม
ใช่ ติดใจ
เออเขาบอกว่าให้เอาไปกินกับขนมจีนใช่ไหมอยากลองกินกับขนมจีนไหม
เหรอ เหรอ
อยากลองไหมล่ะ
อยาก
<laughs> นี่ไงเตรียมมาให้แล้วครับ เออ <laughs> เดี๋ยวเราจะเด็ดแบบนี้กินเลย ก่อนที่จะกินนะครับ นอกจากผักกระสังจะเอามากินกับขนมจีนได้แล้ว รอบที่แล้วเราเอาไปทำอะไร
เอาไปไปต้ม
ต้มต้มเออ แก้อาการปวดเการักษาเกาใช่ไหมรู้ไหมครับว่าผักกระสังเนี่ยเสริมความงามได้ด้วย เออ คือมีคนก็ถามมาพอดีพอดีเลย เนี่ย ผมร่วงอ่าไหนแม่ตอนนี้ผมบาง
ได้เลยเนี่ย
ผมบาง ผมร่วงใช่ไหมผมร่วงไหมเออ
วาง
ผมบาง
ตัดสั้นเลย
<laughs> ใครที่มีปัญหาผมบาง ไม่พอนะเขาถามมาพร้อมกันพอดี ผมร่วงด้วยเป็นสิวด้วยทำไงดีโอ้โหปัญหา
เหรอ
หามาให้เยอะเชียวปัญหา <laughs> ทั้งผมร่วง ทั้งเป็นสิวทำยังไงดีผักกระสังครับ ต้นเดียวอยู่เลย ทั้ง
อยู่หมัด
อายุหมัดเลย ทั้งรักษาผมร่วงแล้วก็รักษาสิว เอ
เออ
อ ดีไหม
ดี
ดีเนาะนะฮะ เพราะเขามีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียแม่นะ บางทีเนี่ยผมร่วงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ หนังศีรษะมีแบคทีเรียอะไรอยู่นี้ใช่ไหมมันทำให้รากผมเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะฮะ ตัวผักกระสังเนี่ยก็จะช่วยเขาเรียกอะไรฆ่าเซลล์ฆ่าแบคทีเรียที่อยู่บนหัวนะฮะทำให้รากผมของเราแข็งแรงขึ้น ป้องกันการหลุดร่วง แล้วไม่พอนะ ยังช่วยรักษาสิวอ่าใครที่มีสิวอักเสบอ่ะสิวอักเสบแบบแตกเนื้อหนุ่มอ่าตอนนี้แก่แล้วสิวไม่มีแล้ว <laughs> ใครที่เป็นหนุ่มๆวัยรุ่นนะฮะหรือใครที่มีปัญหาสิวเนาะนะฮะใช้ผักกระสังนะครับตำแล้วพอกหน้าได้อ่าป้องกันสิวทำให้หน้าใสนี่เป็นสูตรคนโบราณเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าไหม
อ๋อเหรอ เหรอ
อ่ะหนูจะรักษาสิวแม่ รักษาผมร่วงนะ โอเคป่ะอ่ะโอเคนะ
โอเค โอเค
เดี๋ยวมาดูสูตรตำ รักษาผมร่วงและรักษาสิวกันครับ เก็บกันเลยมา ผักกระสังนะครับอุดมไปด้วยแคลเซียมมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆครับช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อรา ต้านการอักเสบแก้ปวด แล้วก็ไม่มีพิษด้วยครับ หมอยาไทยโบราณครับจะเอาผักกระสังเนี่ยมาตามเพื่อพอกฝีหนองนะครับทำให้หายเร็วมากๆครับ ใครที่ปวดข้อปวดขาปวดเกานะครับ สามารถนำผักกระสังหนึ่งกำมือมาต้มกับน้ำพอท่วมนะครับ ให้เหลือน้ำประมาณหนึ่งแก้วครับ แบ่งกินเช้าเย็นนะครับ เพื่อรักษาอาการปวดและรักษาโรคเกาต์ได้ครับ คลิปที่แล้วแม่กับแม่ทำให้ดูไปแล้ว ย้อนดูคลิปได้เลยนะครับ คนไทยบางพื้นที่เนี่ยกินผักกระสังกันมานานแล้วครับ ไม่ว่าจะกินเป็นผักแก้มนะครับ เอามาแกงก็ได้ครับ หรือจะเอาไปผัดแบบผัดฝักผักบุ้งไฟแดงก็ได้นะฮะ อร่อยมากๆครับ หรือจะเอาผักกระสังสดๆมายำก็อร่อยอีกแบบนะครับ เขาจะมีรสชาติเผ็ดๆครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับใบชะพูเลยครับ เราได้ผักกระสังมาแล้วนะแม่เราก็เอามาล้างให้สะอาดครับ เสร็จแล้วก็เอามานี่เลย
ตำ
ตำใช่ฮะนี่ไปถอยครกมาใหม่เลยสวยไหม
สวย
ครกหินอ่างศิลา <laughs> ตำให้ละเอียดครับมา นี่ ตามตามเลยนะครับ
กลิ่นหอมเนาะ
หอมมากครับ มันคล้ายๆใบชะพูเนาะ
ใบ เออใช่ Yeah.
เนาะ หอมหอม
หอมเหมือนใบชะพูเลยอ่ะ
คือ กลิ่นอย่างเงี้ยคือรู้เลยว่ามันเป็นสมุนไพรเนาะแม่เนาะเออมันไม่เหมือนกลิ่นเขียวๆเหมือนหญ้าทั่วไปเนาะ
อืมใช่ เนาะ
ใช่
กลิ่นหอมเหมือนใบชะพูเลย
นี่ ได้น้ำมาแบบนี้เลย เห็นปะเห็นปะเนี่ยดูน้ำ
ตำละเอียดหรือยังไง
ใช่ครับ นี่ดูดิ เนี่ยใช้น้ำตรงนี้เลยเลยนะฮะในการ รักษาสิวได้ครับอ่าเดี๋ยวหนูเริ่มก่อนเลยนะอ่าอ่ะแม่ถือแม่ถือสากไป ถนัดมือแม่สากอะ
นะ
<laughs> ยังไงนะ เขกโป๊กๆอ่ะ อ่ะมานี่ฮะใช้น้ำอันนี้นะในการพอกหน้าได้เลยครับรักษาสิวเนาะก็ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เอาพอกหน้าไปเลยนี่ฮะป้องกันสิว อักเสบนะครับนี่ทำให้หน้าใสด้วยนี่เราก็คิดว่ามันเป็นหญ้าทั่วไปนะแต่จริงๆแล้วแบบดีมากเลยนะฮะหรือเอาไปรักษาแผลแบบที่เป็นอันนี้ก็ได้นะแม่นะเอ่อ แผลแล้วแบบเป็นหนองอ่ะนะฮะแผลฝีก็ได้เออฝีก็ได้นะเขาเอามาตำแล้วก็เอามาพอกฝีนะฮะฝีหนองอ่ะเนี่ยดีมากเลยนะฮะนี่มา อ่ะเดี๋ยวทั้งหน้าเลยนะ จะพอกข้างหน้าแล้วนะ นี่ไปเลยฮะ วนไหนตัวนะ
วันนี้ฝากเอาที่คาดผมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับอ่า นี่ฮะหมักทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีครับอ่าทำเป็นประจำทุกวันนะฮะหน้าใสแน่นอนนี่ ชืบอ่า ฮะใสยัง
<laughs> มีแต่ใบเขียว
อ่ามันมันต้องทำเป็นประจำไงมันโอ้โหมันไม่มีอะไรที่ใช้วันเดียวแล้วเห็นผลหรอกอ่ะต่อไปมาดูวิธีการ ใช้รักษาผมร่วงนะฮะอ่าเราก็เอาน้ำมันหยอดลงไปนิดนึงนะฮะหยอดลงไปเลยแบบบ้านๆอย่างนี้แหละเนาะ
ๆไม่กองเลยใช่ไหมไม่ต้อง
ฮะไม่ต้องกรองครับแบบนี้เลยเนี่ยหรือจริงๆจะกรองก็ได้นะ อ่ากรองไหมล่ะ กรองไหม
ไม่ต้องกองก็ได้
อ่ะมาแม่สระออกแน่นะ
แต่กอง
<laughs> พร้อมยัง
เอาใส่เยอะหน่อยสิน้ำมัน
คลิปนี้จะเหมือนแกล้งแม่อีกแล้วนะ
ใส่เยอะอีกหน่อย
เราได้น้ำแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยตำให้มันละเอียดนะแล้วก็ใส่น้ำลงไปผสมนะครับ แล้วก็เอามาหมักผมแบบนี้เลยครับ นี่ป้องกันการหลุดร่วงนะฮะของเส้นผมครับอืมอ่ะขยี้เลยแม่ขยี้ขยี้เลยนี่ผมแม่ร่วงเยอะไหม
เยอะหน่อยแหละ
เยอะหน่อยแหละใช่ไหมเออเนี่ยทำแบบนี้เลยฮะทุกคนนี่เทลงไปอย่างนี้เลยนะ อ่าหมักไปเลยแม่ เออโอ้โห จริงๆสามารถกรองเอาแต่น้ำมันก็ได้นะแต่นี่คือพวกเราเป็นสาย hardcore สายลุยๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้แม่หมักไว้ก่อนนะเดี๋ยวหนูช่วยขยี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวหนูช่วยขยี้แป๊บหนึ่งนะขยี้ขยี้ให้ทั่วให้ทั่วหนังศีรษะแม่เออมันจะได้ออกฤทธิ์ได้ดีนะฮะ ชืบอ่ะอ่ะ แม่มาเลย พอกไว้ เนี่ยทำอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมชืบโอ้โห เนี่ยวิธีการหมักฮะเออป้องกันการผมหลุดร่วงครับอ่าระหว่างรอหมักหน้ากับหมักผมเดี๋ยวเรามากินลองกินผักกระสังกับขนมจีนดีกว่าไหม อ่าเอาเอาหน้าด้วยเหรอ อ๋อป้องกันอ๋ออยากสวย
อยากสวยเป็นสาวสำน้อย
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกับขนมจีนกันครับ ขนมจีนเตรียมมาแล้วเรียบร้อยครับไม่แน่ใจนะว่าเขากินกับขนมจีนอะไร
อ๋อ
แต่เรามีขนมจีนแกงไก่อยู่นะฮะมาเดี๋ยวมาลองกันดูนะฮะนี่แม่ว่ามันจะอร่อยไหม
อร่อย
น่าจะเข้ากันอยู่เนาะ
น่าเพราะมันจะเหมือนใบชมพูอ่ะ
อ่า ใบชะพูเนาะเออมันจะมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยๆด้วยนะ
ใช่
เราเก็บสดๆล้างสดๆกินกันตรงนี้เลยโหต้นอวบมากเลยอะทุกคนดูดิ อวบอวบนะแม่เนาะโหสวยนะเนี่ยนะเออนี่เลยนะฮะคือสรรพคุณเนี่ยเขาดีมากเลยนะหลายคนคอมเมนต์บอกว่าผูเพิ่งรู้เหมือนกันนะไม่เคยกินเหมือนกันอยากลองกินเหมือนกันเนี่ยเอาไปลองได้เลยครับใช้ภายนอกก็ดีนะฮะเสริมความงามก็ดีหรือจะเอามากินก็ได้เออ
กันผมร่วงก็ดี
เออนะป้องกันสิวก็ดีนะฮะเขาบอกว่าชอบขึ้นอยู่ตามกระถาง
เขย่าเขย่าอีกหน่อยหนึ่งขี้ทราย
กระถาง กระมันเป็นไอ้เกสรมันนี่เห็นปะใช่มันจะมีเม็ดเนี่ยเม็ดแบบนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะไปร่วงแล้วก็จะไปขึ้นอยู่ตามดินหลายคนบอกขอเม็ดหน่อย
อ๋อ อืม <laughs>
ของเราก็ขึ้นเนี่ยอยู่ตามพื้นบ้านอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอล้างอีกทีนึงแล้วกันอ่ะมาสะบัดปึ๊บ อ่ะ อ่ะพร้อมแม่ แม่ผู้เสียสละอ่ะเอาก่อนเลยแม่ อ่ะหนูเอาต้นหนึ่งว่าสักสองต้นเลยหนูว่าหนูหนูชอบมันอร่อยนี่นะฮะอืม คือ คุณผู้ชมหิวไหมกินด้วยกันนะฮะมา อืม
เรากินนี้ก่อน
อือหือ เฮ้ยมันเข้าอ่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
อืม
มันหอมนะ
มันหอมอร่อย
อุ้ยเข้ามาก
อร่อยอร่อยอ่ะ
อุ้ยอร่อยมาก มันจะหอมเลยนะ ปกติเรากินขนมจีนมันจะไม่ มัน บอกไม่ถูกอ่ะ มันจะหอมแต่มันก็จะมีกลิ่นแบบเผ็ดๆหน่อยๆโอ้
อืม แล้วกรอบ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 กินกรอบ
อุ๊ยแก้มอร่อยมาก
กินแบบกรอบเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่คอมเมนต์มาแนะนำนะฮะ เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
ดีอร่อยอ่ะกรอบดี
อืม อืม
ยังกรอบ หอม
อืม อืมอืมอืมเอาไก่ด้วยไก่ด้วย อืม
อืม
นี่คุณผู้ชมลองไปเก็บมากินกันดูนะฮะ แก้มกับ เอ่อขนมจีน โคตรเข้าเลย หรือจะเอาไปผัดแบบน้ำมันหอยอะไรก็เขาก็ว่าอร่อยนะ
เนาะ
นะฮะ โอ้ยดี อันนี้เมนูนี้ดีเลยนะฮะ นี่นอกจากจะเอามา รักษาสิวหมักผมนะฮะรักษาโรคเกาต์นะฮะยังเอามากินเป็นผักเคียงแบบนี้ได้อีกรักษาฝีได้อีกโอ้ประโยชน์เยอะมาก
ผักข้างเคียงกินกับขนมจีนอร่อย
เออนักว่าเราเดี๋ยวเราทำเป็นแปลงปลูกดีกว่าไหม
เนาะ
<laughs> บ้านคุณผู้ชมมีต้นผักกระสังแบบนี้กันไหมฮะเออใครมีคอมเมนต์ถ่ายรูปลงมาแชร์แบ่งปันกันนะเออบางบ้านเขาไม่มีจริงเนาะลองใช่เขาไม่มีเลย
เหรอ
<laughs> บ้านเรานี้น่าอิจฉาเหมือนกันนะไปตรงไหนก็ขึ้นหมดเลย <laughs> สมุนไพรเยอะมาก
สมุนไพรเยอะทางเหนือนะคนเหนือจะเน้นสมุนไพรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคนะอ่ะแต่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นสมุนไพร
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้ เพิ่งรู้
หลังจากนี้คงได้เดี๋ยวก็มาดูนะแม่จะผมดกดำแน่นอนอ่าใช่ไหมเพราะว่ามีนี่เลยผักกระสังแล้วนะฮะอ้าว
ใช่
คุณผู้ชมครับใครที่ชอบคลิปนี้ดีๆมีสาระของคู่แม่ลูกนะฮะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้ลูกกับแม่
อ่า ให้ลูกกับแม่อืม
นะเจ้า
นะเจ้าฝากไปกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะฮะตอนนี้ สองหมื่น กว่า Subscribe แล้วนะครับเดี๋ยวแม็กแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะนะไปดูคลิปสนุกๆของแม่กับแม่ได้ที่ YouTube เลยนะครับอขอกินอย่างนี้นึงแล้วกันนะหิวไหมเนี่ยแม่
หิวข้าวสิ
อืมหิว อร่อย
<laughs> แต่กินกับอร่อยจริงเนาะ
อืม อร่อยอร่อยอืม
อร่อยแม่ก็เพิ่งเคยกินนี่แหละเกิดมา
<laughs> มันเข้ากันเนาะ
<laughs> ข้าวกันอร่อยอร่อย
อร่อยมากนะฮะ
อืม